ดูชีวิตลูกผู้หญิงกันหน่อย มีครอบครัวหากว่าไม่สมบูรณ์ถูกสามีทำร้ายร่างกายก็ไม่มีใครจะทนนะ
แล้วคนนี้เขาเป็นคนดังคุณเชอรีนเนี่ยจริงๆก็เป็นน้องของคุณนิชคุณ
ค่ะ เธอบอกว่าเธอถูกสามีทำร้าย
ไปเป็นไอดอลเกาหลีถูกไหมแต่ว่าคุณเชอรีนเขาอยู่บ้านเราแล้วเขาก็เป็นนักแสดงด้วยก็มีชื่อเสียงเลยคราวนี้เขาก็แต่งงานไปมีชีวิตครอบครัวแล้วก็คิดว่าราบรื่นไม่ราบรื่นใช่ไหม
ค่ะ ใช่คือถูกสามีข่มขู่แล้วก็ทำร้ายร่างกายด้วยจนกระทั่งเธอเองทนไม่ไหวแล้วไปแจ้งความกับตำรวจให้เอาผิดค่ะโดยเชอรีนค่ะก็นำหลักฐานที่เป็นภาพถ่ายแล้วก็แชทหลักฐานต่างๆเข้าแจ้งความกับทางพนักงานสอบสวนสน.
ก็วันนี้
ทองหล่อ ให้ดำเนินคดีกับอดีตสามีนักธุรกิจหนุ่มที่ลงมือทำร้ายร่างกายแล้วก็คุกคามข่มขู่เธอค่ะ
เป็นคดีนะครับในกรณี ที่จะเอามาประกอบในเรื่องของการลงบันทึกประจำวันหรือแจ้งความ
เชอรีนเนี่ยพูดด้วยน้ำเสียงที่สั่นเครือเลยว่าทุกครั้งที่อดีตสามีดื่มเหล้าจนมึนเมามักจะมีอารมณ์ร้อนเข้ามาทำร้ายร่างกายทั้งตบทั้งทุบทั้งตีกระชากด้วยคุณผู้ชมคะทั้งหมดเนี่ย4 ครั้งแล้วนะแต่ว่าครั้งล่าสุดหนักสุดค่ะตัวเองก็มีบาดแผลที่ริมฝีปากฟกช้ำไปตามร่างกายพอสั่งเมาได้สติแล้วอดีตสามีก็เข้ามาขอโทษแล้วก็สัญญาด้วยนะว่าจะไม่ลงมือทำแบบนี้อีกแล้วแต่ก็ทำไม่ได้ตามที่รับปากเอาไว้เธอเองว่าทนไม่ไหวแล้วจริงๆตัดสินใจเข้าแจ้งความดำเนินคดีนี่แหละค่ะ
ใช่ด้วยความที่เราก็อยากจะ ให้ครอบครัวเป็นครอบครัวเนาะเราก็พยายามอดทนเพื่อลูกเพื่อครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มีการคุยกันว่าจะไม่ทำอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็คือตัวของฝ่ายชายเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเมาสุราแล้วก็เป็นคนใช้อารมณ์ร้อนนะครับก็มีการใช้กำลังทำร้ายน้องเขาก็ด้วยความที่เขายังเป็นครอบครัวอยู่แต่ว่ากรณีนี้เนี่ยยอมรับว่ายังไม่ได้มีการจดทะเบียนสมรสนะครับก็มีบุตรด้วยกันแล้วก็มันเป็นเรื่องของพรบความรุนแรงในครอบครัว ก็ต้องมาลงบันทึกประจำวันไว้ก่อนครับ
ก็น่าเห็นใจนะลูกผู้หญิงเจอแบบนี้ไม่มีใครก็ทนได้คุณผู้ชมคะ
หลายคนก็ไปถามมาทำแบบนี้ต้องการเงินหรือเปล่า
เธอยืนยันเลยบอกว่าเงินไม่ต้องการไม่ต้องการอะไรทั้งนั้นไม่ต้องมาเยียวยาอะไรฉันสิ่งที่ต้องการก็คืออยากให้อดีตสามีคนนี้เลิกคุกคามแล้วก็เลิกยุ่งกับเธอเด็ดขาดได้ไหมเพราะที่ผ่านมาเนี่ยอดีตสามีมักจะไปดักรอว่าเธอเนี่ยเลิกงานกี่โมงจะกลับบ้านเวลาไหนก็ทำให้เธอเองรู้สึกว่ามันไม่ปลอดภัยเลิกยุ่งกับฉันสักทีได้ไหม
เนี่ยบางทีแบบ ปกติเป็นคนดีพูดจาดีพอเหล้าเข้าปากกลายเป็นอีกคนหนึ่งเหมือนป้ายที่ตั้งนี่เลยเริ่มอย่างนี้ก่อนก็ได้งดเหล้าเข้าพรรษาก่อน
ค่ะ อืม
นะจะได้คุณคนใหม่ด้วยแล้วไม่มีเหตุแบบนี้ไม่ต้องไปขึ้นลงขึ้นศาลไม่ต้องเป็นคดีความกันอย่าพยายามลดละเลิกนะอ่ะ
ค่ะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ